โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม CHANGCRUZ CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ สร้างแก๊งแล้วก็เซตนะครับ เซตตรงเซตสีนะครับ เซต ต่างๆนะครับสำหรับพวกแบบแอดมินมือใหม่นะครับสำหรับพวก Developer มือใหม่เนาะโอเคนะครับ แล้วก็จะมาสอนสร้างประตูวาร์ปประตูแก๊งนะครับ แล้วก็สอนเซตภายในนะครับนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็วันนี้ผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแบบ จบเลยนะแบบไม่ข้ามอะไรนะครับ ก็ผมบอกเลยว่าเป็นแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมจะสอนให้ละเอียดที่สุดนะครับโอเคนะครับโอเคเนาะขั้นแรกนะครับ จะมาดูวิธีการสร้างกลุ่มนะครับคำสั่งนะครับคำสั่งทุกอย่างนะครับ ทุกคนสามารถ พับ Dynamic นะครับผมซับ dynamichelp ไปดูได้เลยนะครับนี่ครับเป็นคำสั่งต่างๆของแอดมินเนาะ นี่ครับแอดมินวิ6ก็จะมีประมาณนี้ครับผมสร้างคำสั่งเนาะ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากเข้ามาดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ พวกคำสั่งชุดคำสั่งที่จำเป็นนะครับ นี่นะผมจะให้ไว้ใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้คือเป็นคำสั่งสร้างแก๊งนะครับ คุณก็คัดลอกมานะครับ คุณก็เข้ามาในเกมครับ ผมก็ใส่ ลองอันนี้ไปก่อนนะครับ รอบหนึ่งนะครับ มันก็จะให้เลือก ใช้ของกลุ่มนะครับไฟ นะครับ คุณก็ เลือกรูปแบบก่อนเลยนะครับ ผมจะเลือกเป็น อันนี้ผมจะทำเป็นนักข่าวนะครับ นักข่าวเนาะ ID 2นะครับ ผมก็ใส่ 2 ไปนะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ ผมจะพิมพ์ว่า new แล้วกันนะครับ นี่ครับจะเป็น นักข่าวนะครับ ตอนนี้นะครับให้คุณจำ ID กลุ่มของคุณนะครับ อันนี้ผมสร้างมาก็คือ new ID กลุ่ม 31 นะครับ ผมจะเป็นกลุ่มที่ผมสร้างมาเมื่อกี้นะครับ สมมุติว่าผมจะแก้ไขไฟล์กลุ่มที่มีอยู่ในสคริปต์นี้สมมุติว่า ผมไม่รู้เลยว่าเลขมัน ID อะไร สมมติว่าลืมไปแล้วนะครับ คุณก็มาพิมพ์คำสั่ง set leader นะครับ set leader ID คุณแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับสมมติผมจะไล่นี่นะ อันนี้ อันที่ 5 ก็ยังไม่ใช่ อันที่ 6 อันที่ 7 ก็ไล่ไปแบบนี้เลยนะครับ ไล่จนกว่าจะเจอเนาะ แล้วก็เอามา edit นะครับ ผมจะเอามา edit นะครับ โอเค ขออภัยนะครับแป๊บหนึ่งนี่ครับ เป็น ID กลุ่ม 31 นะครับ คุณก็กด enter ไปรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ กดลูกศรชี้ขึ้นนะ ครับ แล้วก็มาเลือก ใช้ของ ฟังก์ชันที่เราจะแก้ไขนั่นเองนะครับ อันแรกก็จะเป็น name ก็คือชื่อกลุ่มนะครับ อันที่ 2 color จะเป็นสีนะครับ อันนี้ก็เป็น type ก็จะเป็น ทางด้านของหมวดหมู่ที่คุณเลือกก่อนสร้างเมื่อกี้นะครับ จะเป็น police แล้วก็แพทย์ new อะไรต่างๆ พวกนั้นเนาะ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็น โมเดลนะครับ โมเดลก็คือจะเป็น skin หรือ skin เลขชุด ID ที่กลุ่มสามารถที่จะใส่นะครับ แล้วก็ locker locker ก็คือ ตำแหน่งของล็อกเกอร์นั่นเองนะครับ ปรับตำแหน่งของล็อกเกอร์เนาะ แล้วก็ rank นะครับ rank ก็คือ ชื่อของยศนะครับ อันนี้ก็คือ max rank นะครับ max rank คืออะไร max rank ก็คือ ลำดับยศนะครับ ว่าให้สูงสุด ต้องมียศสูงสุด ที่เท่าไหร่ สมมุติว่าผมจะตั้ง max rank นะครับผมไปพิมพ์คำสั่งไปก่อนนะครับ สมมุติว่าผมอยากให้กลุ่มนี้กลุ่มนักข่าวที่ผมสร้างมาเมื่อกี้ ID 31 เนี่ย ผมอยากให้มียศสัก 5 ยศ ผมก็จะใส่เลข 5 ไปนะครับ นี่นะ ก็เห็นไหมมาแล้วนะครับนะ ได้ปรับแต่งความจุยศกลุ่มนะครับเป็น 5 นะครับ โอเคเนาะ ต่อไปเรากลับมาที่ เนื้อหาเมื่อกี้นะครับ เนื้อหาเมื่อกี้เนาะนี่นะ อันนี้ผมอธิบายรายการไปหมดแล้วเนาะ สมมุติว่า เราจะเปลี่ยนสีนะครับ คุณก็พิมพ์ไปเลยว่า color นะครับ วิธีการใส่สีนะครับ วิธีการใส่สีใส่ยังไง เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ ขั้นแรกนะครับ คุณ ไปหาโค้ดสีมาก่อนนะครับ พิมพ์ไปว่าโค้ดสีนะครับ จะเป็นสี HTML หรือ นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ คุณเลือกมา1สี สมมุติว่าผมจะเอาสีม่วงเป็นม่วงแบบนี้แล้วกันนะครับ คุณคัดลอกมาเลยครับ คัดลอกแค่ตรงนี้เนาะ ไม่ต้องคัดลอกตรงนี้มานะครับ แค่ตรงนี้นะครับ วิธีใส่สีกลุ่มนะครับ มันจะมี 0x แล้วก็บวกบวกแล้วก็ ff นะครับ ให้คุณ มาอ่านตรงนี้ครับ เอาโค้ดสีมาวางแทนบวกบวกนะครับ นั่นก็คือ เฮ้ยเดี๋ยว นี่นะครับ คุณก็วางไป ให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือโค้ดสีที่ถูกต้องนะครับ ให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ คุณก็คัดลอกไปใส่เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กด enter ไปนะครับ นี่เห็นไหม มันจะเป็นสีที่เราใส่มาเมื่อกี้แล้วนะครับ อย่างถูกต้องคุณก็ลองเช็คดูนะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ new นี่ฮะ เป็นสีที่เราเปลี่ยนมาเมื่อกี้แล้วนะครับ อย่างถูกต้องนะ โอเค ผมจะเปลี่ยนโมเดลนะครับ ก็ให้คุณพิมพ์โมเดลไปเลยนะครับผม โมเดล นี่เห็นไหม ตู้เก็บเสื้อผ้านะครับ แก้ไข skin คุณก็ใส่ได้เลยนะครับ เลือกใส่ได้เลยเนาะ นี่ครับ ผมแนะนำว่าให้ใส่แค่ ที่จำเป็นนะครับ อันพวกนี้ไม่ต้องไปใส่นะ เพราะว่ามันลบไม่ได้นะครับ ถ้าใส่ไปแล้วก็คือใส่ไปเลยนะครับ มันลบไม่ได้เนาะ โอเค นี่ครับ ก็ผมจะใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค แล้วก็ผมจะสร้างล็อกเกอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด enter เลยนะครับ นี่เห็นไหม ตู้เซฟมันก็จะมาแล้วนะ โอเค ให้เราก็พิมพ์ แต่ละสคริปต์แต่ละเซิร์ฟมันไม่เหมือนกันนะครับ บางเซิร์ฟก็กด N ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมต้องไอ้นี่เนาะ โอเค มันจะมีคำสั่งเริ่มงานนะครับ แล้วก็มี ตู้เสื้อผ้า ตู้อาวุธนะครับ ต่อไปก็มาที่ rank นะครับ นี่นะครับเราก็สามารถใส่ระดับเลย ชื่อระดับยศได้เลยนะครับ สมมติว่าผมจะใส่ยศหนึ่งให้เป็นไอ้นี่นะครับเป็นตัวอย่างนะครับผมจะเขียนว่านักข่าว ฝึกงาน นะครับนี่นะครับมันก็จะ เปลี่ยนให้แล้วนะครับแล้วก็ใส่ได้หมดเลยนะครับใส่ได้ทุกยศเลยนะครับโอเคแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็ขออนุญาตเทสให้ดูแค่เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับผมก็จะเอาตรงนี้เป็น ที่ทำการของนักข่าวหรือว่ากลุ่มแก๊งที่ผมสร้างมาเมื่อกี้นะครับนะ สมมุติว่าผมจะสร้างประตูใส่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะ ก็คุณก็ไปเอาคำสั่งมาเลยครับมันจะเป็น คำสั่งสร้างประตูเนาะโอเค นี่ครับคำสั่งสร้างประตูนะครับคุณก็คัดลอกมาเลยนะครับ คัดลอกมานะครับผม ปึ๊บแล้วก็เว้นวรรคนะครับแล้วก็ใส่ ID แก๊งหรือเอ้ยไม่ใช่สิ ใส่ชื่อประตูนะครับใส่ชื่อประตูนะครับ นี่ครับเห็นไหมมันจะให้เราใส่ชื่อประตูนะครับแล้วก็ ใส่ที่ประตูไปที่ทำการ นี่เห็นไหมผมสร้าง ID ประตูที่23มาแล้วนะครับก็คือที่ทำการนักข่าวนะครับก็เหมือนเดิมครับจดจำชื่อ ID ประตูให้ดีๆนะครับ เพราะว่ามันเป็น ข้อมูลสำคัญในการ edit นะครับถ้าคุณลืมคุณก็ edit ไม่ได้นะครับเนาะ คุณต้องไปไล่หาในสคริปต์อย่างเดียวนะครับตรงนี้มันก็จะยุ่งยากหน่อยนะโอเค อันนี้อย่าเพิ่งเมื่อสร้างเสร็จแล้วอย่าเพิ่งต่อยเข้าไปนะครับอย่าเพิ่งกดเข้าไปที่ในประตูเนาะเพราะว่าถ้าคุณกดเข้าไปมันจะตกแบบนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เซตภายในนะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาสอนวิธีการล็อกประตูก่อนนะครับก่อนที่จะไปเซตภายในนะครับ คุณก็ ขออภัยครับ มากลับมาที่ edit ประตูนะครับหรือแก้ไขประตูเนาะ พิมพ์ไปเลยแล้วก็ ID 23ครับ แล้วก็มันจะมี พวกนี้เข้ามานะครับเรามา โฟกัสแค่1 2และ4และอันสุดท้ายนะครับขออภัยนะครับ1 2และอันสุดท้ายนะครับที่เราจะต้องโฟกัสนะครับ วิธีการล็อกประตูนะครับ พิมพ์คำสั่งอันสุดท้ายไปนะครับแล้วก็พิมพ์คำสั่ง ID กลุ่มนะครับนี่เห็นไหม อ่ะเห็นไหม ผมสร้างอันนี้มาก่อนเดี๋ยวผมตกแบบอ่ะ สมมุติว่าผมไม่ใช่นักข่าวนะ เชลลีเดอร์ สมมติว่าผมไม่ใช่นักข่าวผมเป็นตำรวจนะผมก็จะกดต่อยเข้าประตูนี้ไม่ได้ นั่นเองนะครับ สมมติว่าผมเป็นนักข่าว อันนี้ผมเป็นนักข่าวแล้วนะ ผมกดต่อยนี่มันก็จะเข้ามาได้แล้วเรียบร้อยนะครับเห็นไหม ง่ายๆแค่นี้เองนะครับการล็อกประตูนะครับแล้วก็ต่อไปเราจะไปดูทางด้านของภายในประตูนะครับก็ ให้ดูคำสั่งที่ผมทิ้งให้นะครับ นี่นะ ไปเลือกภายในประตูนั่นเองนะครับ พิมพ์ไปเลย แล้วก็มันจะให้เลือกนะครับ อันนี้จะเป็นพวก อะไรภายในต่างๆของเกมหรือสคริปต์คุณมี แค่ไหนคุณก็ใส่แค่นั้นนะครับผมโอเคผมจะใส่ เป็นอะไรดีอะ โอเคนะครับ อันนี้ผมเลือกภายในได้แล้วเนาะโอเค ผมจะเอาตรงนี้เป็นทางด้านของภายในของประตูที่ผมสร้างมาเมื่อกี้นะครับ ผมก็จะหาทางออกก่อนเนาะ ก็จะหาตำแหน่งที่ให้มันวาร์ปมานะครับ ผมก็จะเอาสักเป็นตรงนี้นะโอเค ก็ให้ทุกคนนะครับพิมพ์คำสั่งนะ edit แก้ไขประตูนะครับ ก็ผมขอ ตัวครับ ID ประตู 23 นะครับ แล้วก็ค้น ตามด้วยคำสั่งอันที่ 2 นะครับ ก็คือ โอเค นี่เห็นไหมนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็ให้เรากดต่อยออกไปนะครับ มันก็จะมาโผล่ที่ ตรงที่เราเซตตรงที่สร้างด้านหน้าประตูไว้ตอนแรกนะครับ นี่เห็นไหม พอเรากดต่อยเข้าไปปุ๊บ นี่นะครับ มันก็จะมาโผล่ด้านในแบบนี้เลยนะครับนะ โอเคเนาะไม่งงนะครับ ผมพยายามสอนแบบละเอียดยิบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำประตูวาร์ปด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำตรงไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมจะสร้างประตูวาร์ปนะครับ การสร้างประตูวาร์ปเนาะ เราจะพิมพ์ว่า วาร์ปไป ls อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ วาร์ปไป ls นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะสร้างมาอีกอันนึงนะครับ อันนี้ ID 24 นะครับวาร์ปไป ls แล้วก็วาร์ปไป SF SF เห็นไหม ID 24 คือวาร์ปไป ls ID 25 คือวาร์ปไป SF นะครับ โอเค เราออกไปข้างนอกก่อนนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปให้เราไปหาตำแหน่ง ที่เราจะวาร์ปไปนะครับ ตำแหน่งที่จะให้มันวาร์ปไปนะครับ ตำแหน่งที่จะให้มันวาร์ปไป ผมจะให้มันวาร์ปมาที่ ตรง ผมก็จะเอา วางไว้สักตรง นี้แหละไว้โอ้เดี๋ยว ให้มันสวยๆสักหน่อยวางไว้สักตรงนี้แล้วกันนะครับ เพื่อเป็น ประตูนะครับ ทางออกของ ID 24 ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราทำวาร์ปมา LS นะครับ เราก็ใส่ไป นะครับ แล้วก็พิมพ์อันที่2นะครับ นี่นะ O R นะครับ นี่เห็นไหม มันจะเป็นปรับด้านในของประตูนะครับ ใช้ต่อยนี่เห็นไหมมันวาร์ปมาแล้วเนี่ยนี่ครับผมวาร์ปมาแล้วนะครับ ต่อไปผมจะทำเป็นประตูวาร์ปไป SF นะครับผมก็ จะวาร์ปไป LS ก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะหาตำแหน่งใน SF นะครับ เป็นสักตำแหน่งหนึ่งนะครับ โอเค ผมจะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่เนาะ ผมก็จะสร้างไว้สักประมาณตรงนี้นะครับ โอเค คุณก็พิมพ์คำสั่งเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือ edit นะครับ อันนี้จะเป็น ID ที่ 25 นะครับ ที่คุณสร้างเมื่อกี้ แล้วก็เราจะวาร์ปไปที่ SF กดวาร์ปไปเลยนี่ครับ มาเรียบร้อยนะครับ อยู่ SF เรียบร้อยนะครับ นี่ได้แล้ว โอเคเนาะนะครับ แล้วก็จะวาร์ปกลับไปนะครับ ผมจะไม่ได้สร้างอะไรละเอียดมากนะครับ ก็ให้ทุกคนไปปรับแต่งกันเอาเองนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วเนาะ ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ โอเคนะครับ คิดว่าคงจะเข้าใจกันเนาะ เพราะว่าผมสอนแบบคลิปนี้ยาวมากเลยนะ ผมสอนแบบละเอียดมากเลยนะ ผมบอกเลยนะครับ ใครที่ดูไม่เข้าใจขออภัยจริงๆครับ เพราะว่าผมแบบไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ค่อยได้สอนเท่าไหร่ ที่ผมมาสอนก็คือแบบตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็แบบพยายามที่จะหาคลิปสอน แต่ก็ไม่มีใครออกมาสอนนะครับ ผมก็เลยถือเป็นคนแรกที่ออกมาสอนแล้วกันนะครับนะ อาจจะไม่เข้าใจหรือยังไงก็ขออภัยจริงๆครับ ขออภัยนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บ